J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day. J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาอีกระลอกสอง เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง อีกครั้งนะคะ กลับมาพบกับครูฝนอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งหน่วยที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือหน่วยการเรียนรู้ที่สองนั่นเองค่ะ เรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบแบบฝึกหัดของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า ห้าสิบเจ็ด กันค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เราต้องมาทบทวนนะคะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ซึ่งจากการที่ครูฝนได้ตรวจแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆมีความเข้าใจในเนื้อหาในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย อยู่ในระดับดีนะคะ ทบทวนนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนไปทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกัน ก็คือการเปรียบเทียบจำนวน สอง หลักนะคะ กับจำนวน สาม หลัก แล้วก็เปรียบเทียบจำนวน สอง หลักนะคะ ในเลขโดที่หลักสิบไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จำนวน สาม หลักนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ คือ แปดสิบห้า กับ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ก็ให้เปรียบเทียบนะคะ ให้เปรียบเทียบนะคะว่าเลขไหนมีค่ามากกว่า แล้วก็ เลขไหนมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ เราก็เลยสรุปเป็นตารางให้ดูง่ายๆให้เด็กๆเข้าใจนะคะ ซึ่งสรุปได้ว่า หนึ่งร้อย มากกว่า แปดสิบห้า หรือ แปดสิบห้า น้อยกว่า หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็จะใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือว่าน้อยกว่า เหมือนที่เด็กๆทำในแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ยี่สิบห้า กับ สี่สิบเก้า ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบเหมือนเดิมค่ะ ระหว่าง ยี่สิบห้า กับ สี่สิบเก้า ก็จะสรุปได้ว่านะคะ สี่สิบเก้า มากกว่า ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบห้า น้อยกว่า สิบเก้า นั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ หลังจากที่เราทบทวนไปแล้วนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ซึ่งครูฝนจะให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสองนะคะ เปิดไปที่หน้า ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งจะพบกับเนื้อหานะคะ การเรียงลำดับจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวอย่างนะคะ การเรียงลำดับจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะมีตัวเลขมาให้เด็กๆเห็นไหมคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบ นะคะ มีตั้งเลขตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ นะคะ จำนวนข้างต้นนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ จำนวนที่อยู่ทางขวามากขึ้นนะคะ ก็คือจะไล่ขึ้นมากขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะ จึงเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะคะ เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด น้อยสุดนะคะ แล้วก็เรียงไปหา สามสิบ ซึ่งมากที่สุดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ จะเป็นการเรียงจาก หนึ่งร้อย นะคะ ลงไปหา เก้าสิบเอ็ด ค่ะ จำนวนข้างต้นนี้นะคะ หนึ่งร้อย เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดค่ะ จำนวนที่อยู่ทางขวาน้อยลงตามลำดับนะคะ ค่อยๆลดลงทีละลำดับนะคะ ลดลงเรื่อยๆ จึงเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนั่นเองค่ะ จาก หนึ่งร้อย ลงไปหา เก้าสิบเอ็ด เขาเรียกว่าจากมากไปหาน้อยนะคะ ตัวอย่างอันต่อมาค่ะ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สาม จำนวนนะคะ ก็คือ สามสิบห้า ยี่สิบแปด แล้วก็ สามสิบสอง นะคะ ให้เด็กๆดูภาพตามนะคะ เขาก็จะเปรียบเทียบ สามสิบห้า นะคะ แล้วก็ ยี่สิบแปด นะคะ เปรียบเทียบเลขโดดในหลักสิบนะคะ ก็คือ สามสิบ มากกว่า สองสิบ ก็คือ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ กับ ยี่สิบแปด เขาเราจะเปรียบเทียบในหลักสิบ ก็คือ สามสิบ แล้วก็มากกว่า สองสิบ นะคะ แสดงว่า สามสิบห้า มากกว่า ยี่สิบแปด นะคะ ก็ใช้เครื่องหมายมากกว่า ต่อมาค่ะ เปรียบเทียบนะคะ ยี่สิบแปด กับ สามสิบสอง นะคะ เราก็จะเปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบเหมือนเดิมค่ะ เราจะดูเลขข้างหน้านะคะ ว่าเลขไหนมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ตัวอย่างนะคะ ยี่สิบแปด กับ สามสิบสอง นะคะ ยี่สิบแปด ในหลักสิบก็คือ สองสิบ ใช่ไหมคะ สามสิบสอง หลักสิบก็คือ สามสิบ แสดงว่า ยี่สิบแปด ต้องน้อยกว่า สามสิบสอง ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆดูเลขโดดข้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นเลขในหลักสิบนั่นเองค่ะ ก็จะใช้เครื่องหมาย ยี่สิบแปด น้อยกว่า สามสิบสอง นะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง สามสิบห้า กับ สามสิบสอง นะคะ เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบเหมือนเดิมค่ะ แต่ในที่นี้นะคะ เลขหน้าเท่ากันก็คือ สามสิบ ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนไปเปรียบเทียบเลขข้างหลังนะคะ ว่าเลขไหนมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ เมื่อเลขหน้าเท่ากันคือเลข สามสิบ เราก็จะมาเปรียบเทียบเลขข้างหลังนะคะ คือเลข ห้า กับเลข สอง ใช่ไหมคะ ซึ่ง สอง น้อยกว่า ห้า นะคะ แสดงว่า สามสิบสอง น้อยกว่า สามสิบห้า นะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองค่ะ เรามาดูการเรียงลำดับนะคะ จากน้อยไปหามากก็คือ จะเอา ยี่สิบแปด สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบห้า นะคะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ สามสิบห้า สามสิบสอง แล้วก็ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วเด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมคะ ดังนั้นเราจะมาสรุปความรู้ร่วมกันค่ะเรื่องการเรียงลำดับจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะคะ ครูฝนจะแยกย่อยออกมาเป็นสองอย่างด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ เริ่มต้นจากจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนค่ะ แล้วตามด้วยจำนวนที่มากขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะ และอันต่อมาค่ะ การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ เริ่มต้นจากจำนวนที่มากที่สุดนะคะ ไปหาจำนวนที่น้อยที่สุดตามลำดับนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจในบทเรียนแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ห้าสิบเก้า ค่ะ เป็นหน้าแรกนะคะ ห้าสิบเก้า ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนตามที่กำหนดให้นะคะ เขาก็จะมีข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองย่อยใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งเขาก็จะให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก เขาก็จะมีมาให้ สี่ จำนวนเด็กๆก็เรียงได้เลยนะคะ จากน้อยไปหามากนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ เรียงจากมากไปหาน้อย ก็เด็กๆก็วิเคราะห์จากตัวเลขนะคะ แล้วก็เรียงตัวเลขนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ข้อที่สองใหญ่ค่ะ เขียนนะคะ วงกลม รอบจำนวนที่มากที่สุดนะคะ แล้วก็เขียนสี่เหลี่ยมค่ะ รอบจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ ก็จะมีมาให้ทำทั้งหมด สาม ข้อด้วยการให้เด็กพิจารณาแต่ละข้อว่าอันไหนน้อยสุดแล้วก็อันไหนมากที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะ แบบฝึกหน้า ห้าสิบเก้า อยู่นะคะ แต่จะเป็นข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามก็จะมีสองข้อใหญ่นะคะ เรามาดูข้อหนึ่งใหญ่กันก่อนค่ะ เขาบอกว่าให้เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากใช่ไหมคะ ก็จะมีภาพมะเขือเทศแล้วก็มีจำนวนอยู่ข้างในนะคะ มีจำนวนทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันให้เด็กๆเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ แล้วก็ข้อที่สองค่ะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันให้เด็กๆพิจารณาตัวเลขนะคะ แล้วก็เรียงลำดับนะคะ ซึ่งวันนี้ใน วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูฝนนะคะ เอามาให้เด็กๆดู สอง ข้อด้วยกันค่ะ ก็คือมีเลขข้อที่หนึ่งนะคะ เลข หกสิบแปด สี่สิบแปด สามสิบแปด แล้วก็ ห้าสิบแปด ก็ให้เด็กๆเรียงมานะคะ จากน้อยไปหามากนั่นเองค่ะ เด็กๆทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ เขาให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไป เพื่อให้การเรียงลำดับที่ถูกต้อง ก็จะเป็นคล้ายๆกับการนับเลขนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนับนะคะว่าเลขไหนหายไป ซึ่งครูฝนหยิบตัวอย่างมาแค่สองข้อนะคะ ส่วนข้อที่เหลือให้เด็กๆไปทำลงในแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ก็จะเป็นเลข สี่สิบ แล้วก็ช่องว่างใช่ไหมคะ แล้วก็ สี่สิบสอง สี่สิบสาม เลขที่หายไปคือเลขอะไร ให้เด็กๆพิจารณานะคะ แล้วก็ข้อที่สองค่ะ หกสิบแปด หกสิบเก้า นะคะ แล้วก็ช่องว่าง แล้วก็จะเป็นเลข เจ็ดสิบเอ็ด ก็ให้เด็กๆพิจารณานะคะ ว่าเลขอะไรที่หายไป แล้วก็เติมให้ถูกต้องนะคะ สุดท้ายนี้เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งการบ้านกันด้วยนะ เจอกันครั้งต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.